สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง นะคะ วิชาระเบียนการเงินนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาสรุปงานกันตั้งแต่ที่เราเริ่มเรียนกันเลยนะคะว่าตั้งแต่ที่เราเรียนมามีงานอะไรบ้าง เพื่อพวกเธอจะได้ดูว่าค้างงานชิ้นไหนจะได้ตามทำถูกนะคะะมาดูชิ้นแรก เป็นใบงานที่หนึ่งนะคะ มีให้ตอบคำถามลงสมุดอยู่สามข้อนะคะ ถ้าไงก็อันนี้เป็นหัวข้อ ถ้าถ้านักเรียนยังไม่ได้ทำก็ทำตามลงไป แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้าไปในอัลบั้มใบงานที่หนึ่งนะคะ ต่อไปใบงานที่สองนะคะ เป็นใบความรู้เรื่องระเบียนการเงินส่วนบุคคลนะคะ จะเป็นเนื้อหาซึ่งจะมีทั้งหมดสองหน้านะคะ นักเรียนก็ค่อยๆทำตามไปนะคะ สองหน้านี้ถ้าใครยังไม่ได้ทำ ทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งไปในอัลบั้มของแต่ละงานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ใบงานที่ สองจุดสอง เอ่อ เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งส่วนมากแล้วทุกเรียนจะทำกันแล้วล่ะ แต่ว่ามีบางส่วนที่ยังไม่ได้ทำ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ตามไปทำได้นะคะ ตามโจทย์ที่ครูเคยทิ้งไว้ให้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของเพื่อนที่เพื่อนทำแล้วนะคะ ถ้าไงนักเรียนอย่าลืมทำส่ง ต่อไปนะคะ ตัวอย่างระเบียนเงินสดจัดประเภท อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูอธิบายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ขอให้นักเรียนทำตาม แล้วก็จดลงไปในสมุดนะคะ ซึ่งมีอยู่สองฝั่ง นักเรียนจะใช้ทั้งหมดสองหน้า หน้าแรกจะเป็นให้ลงลงรายการฝั่งขวามือ คือลอกฝั่งขวามือที่เป็นตารางขวามือสีขาวๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้ลอกตารางระเบียนเงินสดจัดประเภทของเด็กชายจริงใจมั่นคง ลงในหน้าถัดมานะคะ ซึ่งตารางสองตารางนี้จะต้องอยู่คนละหน้ากันนะคะ อันนี้จะเป็นงานทั้งหมดที่มี ถ้ายังไงก็รบกวนให้นักเรียนทำตามนะคะ พยายามเคลียร์ให้จบภายในสองคาบนี้ ครูจะบันทึกคะแนนนะคะ ซึ่งเป็นสองคาบที่ให้เธอตามงานแล้วนะคะ ถ้าไงก็ฝากภาระงานตรงนี้ไว้ให้ด้วย ขอบคุณค่ะ